สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูธัญรัตน์เทียนเต้งหรือว่าคุณครูพี่เล็กคนเดิมค่ะ ค่ะนักเรียนทุกคนในวันนี้นะคะครูพี่เล็กนะคะก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบสอง ค่ะสระแอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูพี่เล็กก็จะมาบอกจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก่อนค่ะ หนึ่ง บอกส่วนประกอบของคำที่ผสมด้วยสระแอะได้ สอง อ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระแอะได้ สาม ผสมคำสระแอะที่มีความหมายได้ สี่ เขียนคำที่ผสมด้วยสระแอะได้ และ ห้า นะคะ กระตือรือร้นในการเรียนรู้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวครูพี่เล็กนะคะจะพานักเรียนทุกคนไปเรียนรู้สระแอะกันค่ะ สระแอะนะคะนักเรียนทราบหรือเปล่าว่าสระแอะนั้นเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระแอะนะคะเป็นสระเสียงสั้นค่ะออกเสียงพร้อมกับคุณครูพี่เล็กนะคะ แอะ สระแอะเสียงสั้นใช่ไหมคะนักเรียนต่อมานะคะสระแอะประกอบไปด้วยอะไรบ้างสระแอะนั้นนะคะจะประกอบไปด้วยสระแอ กับสระอะค่ะโดยสระแอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นและสระอะนั้นจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะเช่นคำว่าแกะค่ะกอแอะแกะค่ะ ต่อมานะคะคำสระแอะที่มีตัวสะกดล่ะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนักเรียนทราบหรือเปล่าคล้ายๆกับสระเอะเลยใช่ไหมคะอ่าเรามาดูกันเลยค่ะสระแอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะจะใช้รูปสระเอ กับไม้ไต่คู้ค่ะ ซึ่งจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะเช่นคำว่าแข็งค่ะขอแอะงอแข็งค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนทุกคนหลังจากที่เราได้เรียนรู้สระแอะกันไปแล้วเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระแอะกันเถอะค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่าแพะ สะกดว่าพอแอะแพะ คำที่สองคำว่าแกระ สะกดว่ากอลอแอะแกระ คำที่สามคำว่าแข็งสะกดว่าคอแอะงอแข็งค่ะ ต่อมานะคะครูพี่เล็กจะพานักเรียนทุกคนไปอ่านคำคล่องแคล่วกันโดยเรามาเริ่มกันที่ไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะคำที่หนึ่งคำว่าแพะ คำที่สองคำว่าแคะ คำที่สามคำว่าแตะ คำที่สี่คำว่าแวะ คำที่ห้าคำว่าแยะ คำที่หกคำว่าแนะ คำที่เจ็ดคำว่าและ คำที่แปดคำว่าแมะ คำที่เก้าคำว่าแงะ และคำสุดท้ายนักเรียนทราบไหมคะคำนี้อ่านว่าอะไรคุณครูพี่เล็กอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่ไปแล้วอ่านว่าแกละนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้อ่านคำสระแอะไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูพี่เล็กเนี่ยเปลี่ยนแค่ตัวพยัญชนะที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะคะก็จะได้คำที่หลากหลายเลยนักเรียนอย่าลืมไปเปลี่ยนพยัญชนะตัวตรงกลางแล้วฝึกอ่านคำสระแอะกันด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการอ่านคำคล่องแคล่วสระแอะที่มีตัวสะกดกันดีกว่าค่ะเมื่อมีตัวสะกดจะเป็นอย่างไรคะนักเรียนจะทำการเปลี่ยนรูปโดยใช้รูปเป็นสระแอ บวกกับไม้ไต่คูใช่ไหมคะอ่าสระอะจะเปลี่ยนรูปทันที จะมีคุณครูพี่เล็กจะยกตัวอย่างมานะคะก็มีคำว่าแข็งและคำว่าแกลนค่ะ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำคล่องแคล่วสระสระแอะไปแล้วนะคะเรามาฝึกอ่านเป็นคำกันต่อค่ะโดยอ่านเป็นคำนี้นะคะจะมีสระอื่นๆมาผสมด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะที่รูปที่หนึ่งนักเรียนเห็นไหมคะเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่าอ่านว่าอะไรคะ ผมแกระค่ะ รูปที่สองเขาทำอะไรอยู่คะ แซะดิน รูปที่สาม เด็กๆนักเรียนหลายคนชอบทานนั่นก็คือถั่วแระ และรูปที่สี่ คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่คะกำลังพูดคุยนั่นก็คือการแนะนำค่ะ ต่อมานะคะมาดูรูปต่อมากันเลยค่ะรูปอะไรคะที่นักเรียนใส่เดินเล่นหรือเดินออกไปที่ตลาดนั่นก็คือรองเท้าแตะค่ะ ต่อมาเป็นไงคะ แบบนี้ อ้าวถูกต้องค่ะแข็งแรงค่ะและรูปสุดท้าย มีสัตว์อยู่สองตัวอะไรคะนักเรียน นั่นก็คือ แพะและแกะค่ะ ต่อมานะคะเรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูพี่เล็กจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวคุณครูพี่เล็กจะให้นักเรียนอ่านตามนะคะ เริ่มกันเลยค่ะประโยคที่หนึ่งนะคะ เด็กชายแกละวาดรูปแกะ นักเรียนพูดเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ ต่อมาประโยคที่สองนะคะ คนแคระกำลังแคะฟัน นักเรียนค่ะ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อมาประโยคสุดท้ายนะคะ แม่แนะนำให้ลูกดื่มนมแพะ นักเรียนค่ะ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมมากๆค่ะ เป็นไงคะ ฝึกพูดประโยคแล้ว เด็กๆจะพูดสระแอะคล่องขึ้นใช่ไหมคะ และยังได้ผสมพูดสระอื่นๆเป็นประโยคยาวๆได้ด้วยใช่ไหมคะ เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ค่ะนักเรียนทุกคนต่อมาคุณครูพี่เล็กนะคะ จะพานักเรียนไปเรียนรู้ปริศนาคำทายสระแอะกันค่ะ นักเรียนตื่นเต้นไหมคะ ตอนนี้คุณครูพี่เล็กตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูพี่เล็กนะคะ จะเป็นคนอ่านแล้วให้นักเรียนทายว่าคำตอบนั่นคืออะไร แต่คำตอบที่นักเรียนตอบนั้นจะต้องเป็นคำในสระเอะเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันมีสี่ขา หน้าตาน่ารัก ขนหยิกสวยนัก มักทำเสื้อคลุม ติ๊กต๊อกติ๊กตอก คำตอบคืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ แกะค่ะ ต่อมานะคะ ตัวฉันนั้นหรือ คือสัตว์สี่ขา น้ำนมมีค่า ร้องเสียงแบะแบะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ แพะค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ตัวฉันนั้นหรือ คือคนตัวเล็ก ผู้ใหญ่คล้ายเด็ก ตัวเล็กเตี้ยจัง ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบคืออะไรคะ คำตอบคือแคระหรือคนแคระนั่นเองค่ะ ลักษณะของคนแคระนะคะ ก็จะเป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ ต่อมา ฉันคืออะไร สวมใส่ที่เท้า เดินเล่นแสนเบา ยิ่งเก่ายิ่งสบาย นั่นก็คืออะไรคะนักเรียน ที่นักเรียนใส่ทุกวันเลย ถูกต้องค่ะ รองเท้าแตะนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันใช่ไหมคะอ่ะวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้สระแอะกันไป แล้วก็ได้สนุกเพลิดเพลินไปกับเกมกฤษณาคำทายของคุณครูพี่เล็กใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่าสระแอะเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในวันนี้ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือยาวคะ เสียงสั้นค่ะ ประกอบไปด้วยสระแอ และสระอะ ซึ่งสระแอจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะนั้นจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น แต่ถ้าเมื่อมีตัวสะกดเมื่อใดจะทำการเปลี่ยนรูปนะคะ จะใช้รูปสระแอกับไม้ไต่คู้ค่ะ ค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูพี่เล็กนะคะ ขอฝากให้นักเรียนฝึกอ่านคำสระแอะกันเถอะค่ะ คุณครูพี่เล็กนะคะจะส่งแบบฝึกอ่านเพิ่มเติมจากนอกเหนือจากในหนังสือนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านสระแอะให้มากยิ่งขึ้นนะคะ จะส่งไปในกลุ่มไลน์ของเราค่ะ และกิจกรรมน่ารู้หนูทำได้ในวันนี้นะคะ คุณครูพี่เล็กนะคะจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบแปด และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้น นักเรียนต้องฝึกอ่านคำตัวสะกดนะคะ สระแอะและอ่านเป็นคำในชีวิตประจำวันนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก่อนนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยค่ะ เป็นการฝึกอ่านทบทวนก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูพี่เล็กหวังว่านักเรียนนะคะ จะมีความสุขและสนุกไปกับหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบสอง สระแอะของคุณครูพี่เล็กนะคะ ในวันนี้คุณครูพี่เล็กขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย